โอเคกลับมากันต่อใน part ที่ 18 ในเกมเซียวแซ3ครับผมก็ตอนนี้ออกมาจากวัดแล้ว แล้วก็เราเจอ สปาย motherfucker for this เอากันเลยล็อกเก็ตแฮ่ๆ บาซูก้า เดี๋ยวนี้ค่อยสมเนื้อหน่อย เขาเราพังใช่ไหมได้มางั้นก็พังเลยแล้วกันนะ เมื่อนั้นนี้จะได้ปืนใหญ่มาอีกอันหนึ่งอ่ะ จะไม่ได้กันว่าเป็นปืนใหญ่อะไรเนาะ เดี๋ยว มาก็ทำอะไรไม่ได้นะประเด็น <laughs> แปลกดี โอ้โหเดี๋ยวมีลูกใหญ่ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหลูกใหญ่ก็มีมาอย่างนี้ก็ได้เลย เขาเราไปทางไหนต่อเนี่ย ตรงนู้นมันมีอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหตกใจมาเยอะจังเลย จะรออีกล็อก เจ้าทำไมกันเยอะแยะเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ข้าไม่ชอบทรายแหละ
Woohoo! Look, there's the cannon. Prepare to crack some heads.
แคนนอนแคนนอนแคนนอน ขาตาบาแคนนอนก่อน โอ้แคนนอนอยู่ตั้งนู่นเลย แคนนอนจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงคอมเองเดี๋ยว คนนั้นอย่างหรือเปล่าวะ แคนนอน แคนนอนนี่ต้องถ่ายรูปใช่ไหมแล้วมันแคนนอนก็ถ่ายรูปเปล่าวะ โอ้อย่างนี้เจ๊งเลย ฮึบ โอ้โห ถ้าเล็งดีๆนะ ความเกมมีสูงเนี่ย ฮึบ โอ้โห เฮ้ยไปที่ก็เจ็บมือประเกมเหมือนกันนะนายจ๋า โอ้โห เยอะเกินบางที เออดีนั่นแหละ ว่ายังว่า โอเคเขาเราไปตรงไหนต่ออีกเนี่ย ยังมีอีกเลย ผมว่าดู third person คงไม่ปวดหัวดีกว่ามั้ง ดู first ทีไรปวดหัวทุกที เย้ยเดี๋ยวโอ้โห ช่วงนี้มีแต่แบบว่า พวกนี้มาเลยนะคะ
Hey, China is wonderful on the playground. Take it, but that is surely not
He can lick my
ผมยิงตรงนี้ง่ายดี แล้วเขาเราไปไหนต่ออย่า ลงไปเหรอ ฮัลโหล ไม่ใช่ Take price to send my pop เดี๋ยวผมขอได้สักครู่นะครับผม อ๋อ นี่ไง เมาที่นี่หรือ คงไม่ได้เอาง่ายๆมั้งเนี่ยฮะ อ่ะ เอเตอร์เอาชิปหายเลย พอดีไม่ใช่เต็มที่เลย อ้าวยันใหม่อย่างนี้ก็แจ่มสิครับยินหน่อย เอาสิครับ เอาสิครับ แหม เอาสิครับ โอ้โห เอาสิครับ โอ้โห เอาซะแบบว่า ยานหลุดยานหลุดเลย เดี๋ยว เออ มายอมมา นี่เลย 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 ขอขึ้นยานก่อนนะ ได้หมดแล้ว มา พร้อมละ ใครจะเข้าก็เข้ามาเลย หมดละมั้งหมดเถอะ โอเค โอเคครับผมจะไว้ที่นี่ก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย